สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาเปรียบเทียบครับว่าไมค์ไลฟ์สดแต่ละประเภทเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวนี้นะครับก็จะมีคนนิยมนะครับไลฟ์สดขายของนะครับไลฟ์สด talk นะครับหรือไลฟ์สดคุยกับแฟนๆนะครับก็จะมีหลายอย่างนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะใช้นะครับไมค์มือถืออย่างเดียวได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่ว่าคุณภาพเสียงก็ได้จำกัดอยู่ระดับหนึ่งนะครับก็อย่างเช่นตอนนี้พี่อาร์เนี่ยใช้ไมค์มือถือเปล่าๆนะไม่ใช่ไมค์ช่วยนะครับเดี๋ยวเราจะดูนะว่าถ้าเกิดเราใช้ไมค์ช่วยเนี่ยเฮ้ยคุณภาพเสียงจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเคครับมันก็จะมีด้วยกันหลักๆนะครับสามแบบนะครับแบบที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นไมค์ลาวาเลียนะครับติดปกเสื้อนะครับไมค์อย่างที่สองนะครับก็คือไมค์แบบ shotgun นะครับแล้วก็ไมค์แบบที่สามนะครับก็คือเป็นไมค์แบบคอนเดนเซอร์นะครับโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นกันเลยครับกับไมค์ตัวแรกของเรานะครับกับไมค์แบบลาวาเลียครับ โอเคครับทุกคนเสียงที่คนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็มาจากตัวนี้นะครับกับไมค์ลาวาเลียนะครับหรือว่าไมค์ที่ติดปกเสื้อนะครับซึ่งไมค์ประเภทนี้นะครับก็จะต้องมีข้อพึงระวังในอย่างแรกนะครับก็คือว่านี่จ้าในเรื่องของระยะนะครับดังนั้นเนี่ย ควรจะห่างนะครับมากกว่าหนึ่งกำปั้นขึ้นมานะครับก็คือเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็ห่างหนึ่งกำปั้นนะครับเพราะถ้าเกิดอยู่ใกล้เกินไปอะไรเกิดขึ้นครับนี่จ้าเห็นไหมครับว่าเสียงไม่จะมีความบวมเบสมากขึ้นครับดังนั้นนะครับก็ควรห่างอย่างน้อยก็หนึ่งกำปั้นนะครับคุณก็ลองดูนะครับหาระยะที่เหมาะสมนะครับแต่ว่าไม่ควรต่ำกว่าหนึ่งกำปั้นตรงนี้ครับถ้าเกิดต่ำกว่าหนึ่งกำปั้นมือเราปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันอยู่ใกล้ปากเรามากเกินไปนะครับแล้วมีเสียงเบสบวมมากเกินไปนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเฮ้ยเอาไว้ใช้แล้วพูดสด ไลฟ์ก็ได้นะครับขายของก็ได้นะครับแต่นะครับไม่แนะนำนะครับว่าเป็นการขายเสื้อเพราะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเกิดขายเสื้อ เห็นไหมครับเรามีจังหวะที่ต้องเปลี่ยนเสื้ออะไรอย่างนี้ปุ๊บเอ้ยมันก็จะโดนเสื้อหรืออะไรอย่างนี้นะครับมันก็ทำให้เสียงเข้าไปในไมค์ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่น่าอภิรมย์นะครับแต่ถ้าเกิดไลฟ์ในการสดขายของก็เฮ้ยดีนะครับดีอ่ะเดี๋ยวพี่ท่านก็จะลองนะครับขายของให้ดูนะครับตัวนี้ขายจริงนะจ๊ะสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับอ่าเริ่มอย่างแรกนะครับก็นี่ครับลำโพงดูฟี่นะครับราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นลำโพงแบบ ห้าจุดศูนย์ นะครับได้เห็นอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยเสียงดีมากนะครับเสียงดีมากก็เสียงแน่นมากด้วยเล็กตัวหนึ่งนะครับก็คือลำโพงนะครับ Edifier จี สองพัน นะครับก็ตัวนี้นะครับเห็นเล็กๆอย่างนี้นะครับกำลังวัตต์นะครับสามสิบสองวัตต์นะครับได้เสียงกระหึ่มอย่างชัดเจนแน่นอนนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับโอ้โหเขาบอกนะครับว่า ถ้าเกิดเอาไปเล่นเกมนะครับเล่นเกมว่าอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะที่ห่างอะไรนี่โอ้โหแบบสุดยอดครับเสียงกระหึ่มมากๆครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับกับของนะครับที่มันเป็นการแบบลาวาเลียนะครับซึ่งไมค์ลาวาเลียก็จะมีสองประเภทนะครับก็คือแบบมีสายนะครับกับแบบไร้สายนะครับก็ถ้าเกิดแบบไร้สายก็จะแพงมาหน่อยครับเพราะมันต้องมีกล่องตัวใหญ่นะครับเพื่อแปลงสัญญาณนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครแบบต้องการถูกๆอ่ะก็ใช้แบบมีสายก็ได้นะครับก็จะมีราคาเริ่มแต่สี่ร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาท หนึ่งพัน บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทก็มีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเอาเริ่มต้นก็สี่ร้อยบาทก็เห็นมีอยู่ทั่วไปนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปลองไมค์ตัวหนึ่งนะครับนั่นคือไมค์ shotgun ครับผม โอเคครับทุกคนเสียงที่คนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็มาจากไมค์ shotgun นะจ๊ะซึ่งข้อจำกัดของไมค์ shotgun นะครับนั่นคือระยะนะครับระยะของไมค์ shotgun ที่ดีเนี่ยควรจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตรนะครับไม่ควรเกินกว่านี้นะครับถ้าเกิดถึง สองจุดห้า เมตรเนี่ยมันจะเริ่มลำบากนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็แบบเรียกว่าอะไรต้องจำกัดด้วยระยะนะครับความจริงใช้ดีที่สุดนะเมตรเดียวนะครับเมตรเดียวของอย่างเช่นเพื่อนตอนนี้ห่างก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเกิน สองจุดห้า เมตรมันก็ไม่ได้แต่ว่าระยะให้ดีนะครับอย่าควรเกินหนึ่งเมตรนะครับมันจะดีมากเลยแล้วก็อย่างหนึ่งครับก็คือว่าเฮ้ยใช้ในการไลฟ์สดพูดได้นะครับใช้ในการแบบอะไรขายของได้นะครับนี่จ้าเห็นไหมครับเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยได้นะครับเพราะอะไรครับไมค์มันอยู่ตรงเนี้ยอ่ะเพี้ยนถอดเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างเงี้ยอ่ะเสียงก็ไม่เข้าไมค์ใช่ไหมครับเห็นไหมครับว่าเอ้ยมันก็จะมีความดีกว่าไมค์ลาวเลียนะครับแต่นะครับมันก็จะแพงขึ้นมาด้วยนะครับยิ่งคุณซื้อแบบของแพงนะครับก็จะ เขาเรียกอะไรครับ ก็ได้แบบของมีคุณภาพมากขึ้นนะครับเอ๊ะตัวนี้ปกติก็ถ้าจำไม่ผิดนะเริ่มประมาณที่แปดร้อยบาทนะครับจนถึงมีพันห้าก็มี สองพัน ก็มี ห้าพัน ก็มีนะครับก็เอาตาม budget ที่คุณไหวนะครับโอเคครับเดี๋ยวเพื่อนจะมาลองขายของแบบเมื่อกี้นะครับแบบคลิปเมื่อกี้ดูนะครับว่าดูว่าคุณภาพเสียงต่างกันยังไงเพื่อนพูดด้วย เสียงเท่าเดิมนะ ขายจริงนะจ๊ะขายจริงนะจ๊ะสนใจเดี๋ยวใส่ไลน์ให้แล้วก็นะครับติดต่อมาได้นะครับโอเคครับเรามาดูกันนะครับตัวนี้นะครับกับลำโพงของ Lufi นะครับตัวนี้พี่อันขายราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนี่จะเป็นลิขสิทธิ์แท้นะครับนี่สวยงามมากเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งครับตัวนี้เชื่อมด้วยลำโพงบลูทูธแบบ ห้าจุดศูนย์ นะครับดังนั้นแบบโอ้โหเสียงคมชัดนะครับแล้วก็เห็นตัวเล็กเนี้ยความจริงเสียงกระหึ่มมากนะครับดังนั้นซื้อไปไม่ผิดหวังนะครับมีแถมกระเป๋าแล้วก็กระติกน้ำให้ด้วยนะครับ โอเคครับเรามาดูตัวอย่างที่สองนะครับที่พี่ลองขายครับนี่ครับกับลำโพง Edifier จี สองพัน นะครับ เห็นเล็กๆขนาดนี้เฮ้ยมัน สามจุดสอง วัตต์นะครับดังนั้นเนี่ยโอ้โหได้เสียงกระหึ่มเต็มที่แน่นอนนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นแบบสเตอริโอนะก็จะออกเสียงซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวานะครับแล้วถ้าเกิดขนาด สามจุดสอง วัตต์เนี่ยยิ่งถ้าเกิดเราวางโน้ตบุ๊กไว้ตรงกลางแล้วก็เปิดระหว่างเล่นเพลงเนี่ยโอ้โหนะครับเสียงกระหึ่มมันอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า Edifier ก็เป็นเจ้าที่ตอนนี้กำลังมาแรงนะครับถ้าเกิดใครติดตามวงการจะรู้ว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมากนะครับกับ Edifier จี สองพัน นะครับผมก็สามารถติดต่อมาก็ได้ครับของ Edifier เนี่ย สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับแล้วก็ของ Lufi เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับกับไมค์นะครับที่มันเป็นลาวเลียนะครับเอ้ยขอโทษนะครับไมค์ที่เป็น shotgun นะจ๊ะเห็นไหมครับเออก็จะมีความสะดวกสบายมากกว่านะครับเพียงแต่ ไม่ถ้าเกิดเอาแบบปกตินะประมาณเมตรหนึ่งนะครับถ้าเกิดคุณซื้อรุ่นถูกๆนะ หนึ่งเมตรพอนะครับถ้าเกิดคุณซื้อรุ่นแพงๆอ่ะมันจะถึงได้สองเมตรถึงสอง สองเมตรห้านะครับสองเมตรห้าสิบเซน สองจุดห้าเมตรอย่างเงี้ยได้นะครับแต่ว่าปกติเราก็จะซื้อรุ่นกันถูกๆมาลองก่อนนะครับนั่นก็แบบว่าอะไรอย่าเกินหนึ่งเมตรนะจ๊ะอย่าเกินหนึ่งเมตรโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูไมค์ตัวที่สามก่อนนะครับกับไมค์คอนเดนเซอร์นะครับแบบตัวนี้ครับแบบ ยู เอส บี ครับผม โอเคครับทุกคนก็มาถึงไมค์สุดท้ายของเรานะครับกับไมโครโฟนคอนเดนเซอร์นะครับแบบ ยู เอส บี นะครับซึ่งเป็นแบบที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมนะครับเพราะว่ามันคือไมค์คอนเดนเซอร์นะครับผสมมิกเซอร์นะครับหรือ audio interface นะครับแบบย่อๆนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมเข้ากับมือถือได้โดยตรงครับนะเพราะว่าเขาย่อวงจรนะครับของ audio interface ใหญ่ๆให้มาเหลือแค่นี้ครับส่วนในเรื่องของการจ่ายไฟนะครับถ้าเกิดเป็นแบบ ไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ธรรมดาใช้ไฟ สี่สิบแปด โวลต์ใช่ไหมครับเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับนี่จ้าเขานะครับใช้นะครับไฟจากมือถือได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวพี่อันเอาลงนะเพราะอยู่ข้างบนเนี่ยมันจะเรียกบังหน้าตานะครับบังหน้าตานะครับเอาลงข้างล่างนะครับก็ลงข้างล่างโอเคครับอย่างแรกครับในเรื่องข้อจำกัดของตัวเนี้ยมาอยู่ก็น่าจะอยู่ประมาณขนาดคนที่อยู่ประมาณขนาดนี้ครับนี่นะครับแล้วก็จะอยู่ใกล้เกินกว่าหนึ่งฝ่ามือตรงนี้นะครับไม่งั้นเนี่ยเสียงมันจะดังเกินไปนะครับเพราะว่าไมโครคอนเดนเซอร์เนี่ยจะไวต่อการรับเสียงนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดมีเสียงพอฟัดพอฟันพอพานะครับอย่างอย่างเช่นปกป้องป้องกันนะครับพอเพียงพอประมาณเงี้ยพอเงี้ยหรือตัว C เงี้ย S H เงี้ยออกมาปุ๊บเนี่ยเฮ้ยไมโครคอนเดนเซอร์มันจะรับได้อย่างอย่างชัดมากนะครับอย่างไรนะครับถ้าเกิดเป็นของฝรั่งเขาจะมีคำพูดทดสอบแล้ว people pepper piper people เงี้ยไอ้ไอ้เสียงปอปลาเงี้ยหรือตัว P เงี้ยออกมาเงี้ยเฮ้ยมันจะได้รับอย่าง รุนแรงนะครับก็คือว่าเสียงผ้าผ้าผ้าติดไมโครคอนเดนเซอร์นี้แน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยระยะห่างนะควรจะอยู่ประมาณขนาดนี้นะครับหรือนะครับเราก็จะสามารถใช้อุปกรณ์ช่วยได้นะครับนั่นคือนะครับติด pop filter นะครับใส่เข้าไปข้างหน้าเลยนะครับผมกันไว้นะครับเพื่อว่ากันเสียงพอพานพอพีอะไรเงี้ยเข้าไปในไมโครคอนเดนเซอร์ก็ได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวคราวนี้นะครับเราก็จะมาดูนะครับในเรื่องการขายของมาเลยนะจ๊ะ ซื้อสั่งได้นะครับเดี๋ยวทิ้งไลน์ไว้ให้ โอเคครับเราก็จะมาดูกับตัวนี้นะครับกับนี่นะครับ ลำโพงบลูทูธของ Lufi นะครับตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์แท้นะครับก็เพียงขายราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับที่สำคัญนะครับเชื่อมด้วยสัญญาณมือถือแบบ ห้าจุดศูนย์ นะครับซึ่งเป็นสัญญาณใหม่นะครับแล้วก็ มีความชัดเจนนะครับรวมถึงตัวนี้เฮ้ยเห็นตัวเล็กๆขนาดนี้ครับเสียงมีความแน่นมากนะครับแล้วเตรียมการคุณซื้อไปคุณยังจะได้กระเป๋านะครับแล้วก็กระติกน้ำแถมไปให้ด้วยครับโดยราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับโอเคคราวนี้เรามาดูตัวที่สองกันเลยนะครับกับลำโพงของ Edifier จี สองพัน นะครับตัวนี้ก็เห็นเล็กๆขนาดนี้ สามสิบสอง วัตต์นะครับซึ่งให้กำลังเสียงที่ชัดเจนแล้วก็หนักแน่นมากครับเยี่ยมคันนะครับเล่นเป็นระบบสเตอริโอนะครับออกเสียงซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาดังนั้นเนี่ย เวลาฟังเนี่ยเฮ้ยได้มิตินะครับได้แบบความชัดเจนอย่างมากเลยนะครับและที่สำคัญนะครับ Edifier เป็นแบรนด์นะครับที่เขาเรียกครับ underrate นะครับก็คือว่าเฮ้ย ทำของได้คุณภาพดีเกินราคานะครับเพราะว่าเขาก็มีประวัตินะครับผลิตของยี่ห้ออื่นมาก่อนนะครับแล้วก็เพิ่งมาออกแบรนด์ตัวเองครับนะครับก็เรียกไปว่าสินค้าที่ดีนะครับแล้วก็มีคุณภาพด้วยนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับกับความแตกต่างนะครับเออตัวนี้ราคา สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับรวมส่งเลยนะครับ Lufi หนึ่งพันห้าร้อย ก็รวมส่งนะครับ Edifier สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทก็รวมส่งนะจ๊ะหรือว่าใครอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับก็มาพบกับพี่อันได้นะครับได้รับกับมือได้นะครับพี่อันอยู่จังหวัดอุดรนะครับก็ประมาณนี้นะครับกับความแตกต่างของไมค์ทั้งสามตัวคุณก็ลองดูนะครับว่าแต่ละตัวก็จะมีข้อจำกัดที่แตกต่างกันนะครับ แต่ตัวนี้นะครับมันจะมีความไวมากนะครับอย่างเช่นว่าอ่ะเดี๋ยวพี่อันดูนะครับ เห็นไหมครับอยู่เนี้ยก็ได้ยินเงี้ยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดในมีการแบบอะไรข้างนอกมีเสียงหนวกหูอะไรเข้ามานะครับไอ้ ไมค์ตัวนี้เก็บแต่ถามว่ามันใช้ในการขายของเรื่องการไลฟ์สดอะไรดีเปล่าดีนะครับแต่ว่าบรรยากาศต้องเงียบนิดนึงครับเพราะในไมค์สามตัวเนี้ยไอเนี่ยรับไวสุดนะครับเสียงดีสุดแต่ว่าถ้าเกิดมีเสียงน้อยอะไรเข้ามาปุ๊บ เนี่ย โอ้โหเข้ามาเต็มเลยครับก็เป็นข้อจำกัดของแต่ละไมค์แต่ตัวที่ต่างกันนะครับก็ลองไปพิจารณาดูกันนะครับว่าคุณเหมาะสมกับไมค์ตัวไหนนะครับแต่ที่สำคัญนะครับของที่โชว์เนี่ยขายจริงนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย กับ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับตามไลน์อยู่ข้างล่างครับโอเคครับเดี๋ยวเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ